เลิกขอเงินพ่อแม่ใช้ เลิกเกาะพ่อแม่กิน เด็กวัยรุ่นคนไหนก็แล้วแต่ที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ในขณะที่อายุยังน้อยอยู่เนี่ยต้องเลิกสิ่งนี้โอเค เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรายังขอเงินพ่อแม่ใช้อยู่ เมื่อไหร่ที่เรายังคิดว่าเรามีพ่อแม่เป็น back เรามีพ่อแม่คอย support แบบฉันทำอะไรผิดหรือฉันทำอะไรพลาด หรือว่าฉันหางานไม่ได้พ่อแม่ก็ยังเลี้ยงดูฉัน แบบเนี้ยไม่มีวันเจริญ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดแบบนี้เนี่ยหัวสมองเรามันจะปิด สมองเราเนี่ยจะเป็นง่อยเลย แล้วเราก็จะไม่คิดถึงไม่นึกถึงวิธีการพัฒนาตัวเองนะคะ ติน่าเนี่ยไม่ใช่ว่าติน่าก็แบบว่าเก่งกล้าสามารถรู้หูแบบเลิกตังเลิกขอตังค์แม่ใช้ตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ แต่ว่าติน่าเนี่ยมีบทเรียนอย่างหนึ่งนะคะที่ได้เรียนรู้มา แต่ก่อนเนี่ยติน่าก็เป็นเด็กที่ spoil มาก spoil มากจริงคือพ่อพ่อเป็นคนที่ชอบตามใจนะคะ เช่นถ้าสมมติว่าติน่าจะไปช้อปปิ้งเนี่ยตอนนั้นประมาณช่วงม.ปลายหรือประมาณช่วงที่อยู่มหาวิทยาลัยนะคะ ถ้าบอกพ่อว่าพ่อไปช้อปปิ้งนะ พ่อจะให้เงินมาประมาณ หกพัน นะ หกพัน หรือมากกว่านั้น <laughs> เพื่อที่จะไปช้อปปิ้ง ดูปัญญาอ่อนปะล่ะแบบเป็นเด็ก spoil มากนะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยพ่อเสียชีวิต พอพ่อเสียชีวิตเนี่ยตอนนั้นเนี่ยธุรกิจไม่ดี ก็ไม่มีมรดกให้เลยนะ ไม่มีมรดกไม่มีอะไรให้เลย ส่วนแม่เนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกัน แม่เนี่ยไม่ได้มีเงินเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าก็จะพึ่งแม่ไม่ได้อยู่แล้ว ก็ต้องพึ่งพ่อคนเดียว แต่พ่อมาดันเสียชีวิตก็เริ่มแบบอ้าวตายแล้ว ตอนเนี้ยเราต้องพึ่งตัวเองแล้ว แล้วไอ้ความคิดที่ว่าฉันต้องพึ่งตัวเองนี่แหละ มันเป็นตัวที่ผลักดัน มันเป็นตัวที่ถีบติน่าขึ้นมานะคะ ให้ประสบความสำเร็จ ตอนที่ติน่าเริ่มมาทำธุรกิจออนไลน์เนี่ย หรือว่าเริ่มมาทำ YouTube เนี่ย ติน่ามีความคิดเดียวในหัวเลยก็คือ ถ้าฉันทำไม่สำเร็จฉันก็อดตายแค่นั้นเลย ถ้าฉันทำไม่สำเร็จ ถ้าฉันทำแล้วมันไม่มีเงินเข้ามาเนี่ย ฉันต้องอดตายแน่ๆนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากทำออนไลน์ใช่ไหมฉันอยากทำคลิปอยากลงคลิปใช่ไหมติน่าจะบอกให้นะ โดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นนะคะ เดี๋ยวพี่ติน่าบอกให้นะ อย่าทำแค่เอาสนุก อย่าทำแค่เอามัน อย่าทำแค่ว่า อืม ก็ทำเล่นๆน่ะ ไม่มีเงินไม่ได้เงินก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะมันจะเสียเวลาจริงๆ เพราะมันจะเสียเวลาจริงๆ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบทำนะคะ อย่างติน่าเนี่ยติน่าชอบถ่ายคลิปมากเลย ชอบถ่ายคลิปชอบทำ แต่ว่าตอนที่เริ่มเนี่ยก็รู้แล้วว่าคลิปเรามันปัญญาอ่อน <laughs> โอเคว่าตอนที่เริ่มทำคลิปนะก็ทำคลิปปัญญาอ่อนเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป แต่พอเริ่มที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องคิดเป็นธุรกิจแล้วว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ไอสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันสร้างเงินให้เรา เพราะว่าถ้าทำไม่ได้แปลว่าอะไรแปลว่าเราก็อดตาย นอกจากอดตายแล้วยังต้องไปทำไมไปทำงานที่ตัวเองไม่ชอบอีกต่างหาก เออนะคะติน่าเคยทำมาหมดแล้วทั้งงานดีงานไม่ดีนะ เคยล้างจานนะ เคยล้างจานที่ในโรงอาหารที่มหาวิทยาลัย เคยทำงานแบบเป็นงานออฟฟิศก็มีนะ เราก็ไม่ชอบสิ่งนั้นเลย ไม่มีอะไรที่ชอบเลย สิ่งที่ชอบเนี่ยคือชอบทำงานที่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำทุกวิถีทางให้ตัวเองไม่อดตาย แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วย โอเค เพราะฉะนั้นนะติน่าก็ฝากไว้เป็นข้อคิดตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จนะ ห้ามคิดว่าเรามีพ่อแม่เป็น back โอเคป่ะ ห้ามคิดว่ายังไงพ่อแม่ก็ช่วยเรา ยังไงพ่อแม่ก็ support เรา คิดซะว่าท่านจะไม่ช่วยอะไรเราเลย คิดซะว่าท่านจะไม่ให้เงินเราเลย โอเค แค่นั้นแหละ เราอาจจะยังไม่ต้องเลี้ยงดูท่านก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยใช้เงินตัวเอง ดูแลตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง โอเค สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปให้กำลังใจแหละ <laughs> เดี๋ยวจะจริงจังทีไรก็จะหลุดตลอดเลยนะ